สวัสดีครับ ใครที่ตามเว็บเพจของ Label Thailand นะครับ คลิปหนึ่งคลิปสองได้มีรีวิวการใช้เครื่อง Cameo Silhouette ไปแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกี่ยวกับใช้โปรแกรม Illustrator ทำไฟล์เพื่อจะไป ใช้ mark ตัดในเครื่อง Cameo นะครับ โปรแกรม Illustrator นะครับสำหรับใครที่ ใช้ก็จะรู้ อยู่แล้วว่า ในการออกแบบพวกงานออกแบบนามบัตรต่างๆ พวก package design อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่าพูดให้ยืดยาว ทางผมก็ได้เตรียมไฟล์ไว้แล้วนะครับ แต่ว่าผมก็จะอธิบายคร่าวๆก่อนว่าใช้ยังไงแล้วก็เตรียมไฟล์ยังไงที่เพื่อจะเข้าไปใน ไป match กับโปรแกรมของ Cameo อีกทีหนึ่งนะครับ นะครับวันนี้ผมจะมาทำแพ็กเกจ packaging จากการออกแบบในโปรแกรม Illustrator ไว้แล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ไฟล์ที่เราได้มา <coughs> ไฟล์จะแยกเป็นสอง layer หลักๆนะครับ ก็คือ layer หนึ่งจะเป็นเกี่ยวกับ พวกลายเส้นทั้งหลายนะครับ ที่เราจะตัด กับ layer ที่เป็น artwork ของงานเรานะครับ อ่าอันนี้ผมจะแยกไว้สาม layer มีอันบนเป็น cut อันที่สองเป็น text อันนี้จับรวมกันก็ได้นะครับ คราวนี้เราก็มาทำไฟล์เพื่อจะเตรียมตัดกันดีกว่า อย่างแรกเลยนะครับ เวลาทำงานเนี่ยนะครับ <coughs> ทุกอย่างก็ให้ไปไปด้วยกันทั้งหมด เพราะว่าเวลาเรา จัดไฟล์ให้มันอยู่ จัดไฟล์ในในหน้าเพจ artboard ของเราเนี่ยครับ มันก็จะง่ายต่อการเอาไปตัดในในโปรแกรมอีกทีหนึ่ง เพราะว่าโปรแกรมที่เรา ที่เราได้มาจากเครื่องนะครับ มันจะเป็นโปรแกรมแยก มันจะสั่งตัดเฉพาะของมันเลย ถ้าเราอยากจะสั่งตัดในโปรแกรม Illustrator ก็ใช้ได้นะครับ ซึ่งผมลองโหลดมา แต่ว่ายังไงก็ต้องเสียตังค์เวลาตอนเราสั่งตัด มันก็จะมีเนี่ยครับ ผมโหลดมาชื่อ Silhouette Connect นะครับ มีทั้งสร้าง mark ได้เลย แล้วก็สั่งตัดได้เลย ตัวล่างนี่ เ, เวลาเราจะตัดตาม mark เนี่ยเรากดปุ๊บ create ปุ๊บ mark ก็จะเข้ามา เดี๋ยวผมอธิบายใน part ต่อไปกันแล้วกัน อันนี้เอาแค่เตรียมไฟล์แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู การตัด อย่างแรกเลยนะครับ ง่ายๆเลย คือเราทำไฟล์ มาเรียบร้อยเนี่ย เราก็ พยายามจัดให้ center คือตรงกลาง artboard artboard เนี่ยเราก็ ต้องตั้งให้ตรงกับ media ที่เราจะนำไปปริ้นนะครับ ผมตั้งไว้ที่ไซส์ เอ สี่ นี่นะครับ เอ สี่ แนวตั้งนะครับ เครื่องตัดได้มากสุด เอ สาม นะครับ หรือว่าเราจะทำ เอ สาม อะไรก็แล้วแต่ artboard เราเมื่อเราในเมื่อเราตั้งไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็คราวนี้เราก็มาดูพวกงานของเราว่าเราจะทำอย่างไร ตัวนี้ผมได้กรุ๊ปไว้ กรุ๊ปไว้ให้มันเป็นชิ้นเดียวเพื่อง่ายต่อการ สั่งให้มัน center ของ artboard ในการสั่ง center artboard ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ ถ้าใครใช้โปรแกรมนี้ครับ ก็ไปที่ Align นะครับ คลิกดูตรงนี้ก่อนว่ามันเป็น Align to artboard หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ใช่ ถ้าเป็นอันบนก็ <coughs> จะ จะจัด แค่อยู่ใน Object ต่างๆ แต่ถ้าเป็นอันล่างเนี่ย จะจัดให้อยู่ตรงกลางของ Artboard นะครับ Artboard นี่คือตัวนี้นะครับ สมมติ ผม สมมติมันวางอย่างนี้ไม่ตรง ผมก็กดให้มันตรงกลางปั๊บ นี่นะครับ มันจะอยู่ตรงกลางของ Artboard ดูง่ายๆนะครับกันนี่ครับ ตรงนี้จะเท่ากันหมดเลยทั้งสองด้าน งานทั้งหมด คราวนี้เราก็ได้เส้นตัดที่ตรงตรงกลางทั้งหมด เราก็มาดู artwork ที่จะต้องอยู่ตรงกลาง อันนี้มี งานของเราทั้งหมดนะครับ ขออนุญาตนะครับ crop งาน เพราะว่าถ้าไม่ crop งานเนี่ย มันก็จะมีไฟล์ Object ต่างๆที่เกะกะไปนะครับ crop งานก็ สร้าง Object ขึ้นมาแล้วก็กด Control เจ็ด นะครับ ปึ๊บ crop งาน งานก็จะไม่ล้ำ เวลาเราสั่งให้มันอะไรอยู่ตรงกลางมันก็จะมาที่ Center แต่ว่า ตัวนี้มันเป็น package design นะครับ มันสั่งให้ตรงกลางไม่ได้ เพราะว่าเราต้องวางให้ตำแหน่งที่ถูกต้อง ซึ่งเราก่อนออกแบบเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราจะเทสีตรงไหน ตรงไหนจะเป็นช่วงสี อันนี้ผมก็ได้จัดให้มันตรง กับที่เราจะ die cut แล้ว อ่าในเมื่อจัดให้อยู่ตรงกลางแล้วนะครับ แค่นี้เราก็ได้ที่ อยู่ center แล้วก็เส้นลายตัดที่อยู่ center อ่าเดี๋ยวมันจะมีวิธีทำง่ายๆนะครับ ก็เราก็แค่ แยกกันนะครับ ส่วนแรกที่เราจะนำออกไปก่อนก็คือ ตัว media อ่าตัว artwork ของเรานะครับ เราก็ทำการ export ไฟล์นะครับ เป็น JPEG หรืออะไรก็ได้นะครับ ที่คิดว่ามันชัดที่สุด อ่าอย่าลืมติ๊กคำว่า use artboard ด้วยนะครับ ติ๊กตรงนี้ปุ๊บ เพื่อมันจะได้เซฟทั้งหมดทั้ง artboard นะครับ อ่าเดี๋ยวรอเซฟแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เลือกเป็น อาร์ จี บี นะครับ ถ้าเป็น C M Y K P สี่เพี้ยนแน่นอนนะครับ อาร์ จี บี นี่เป็นสีของแสงนะครับ ซี เอ็ม วาย เค นี่เป็นสีของเครื่องพิมพ์นะครับ Cyan Magenta แล้วก็ Yellow แล้วก็ Black นะครับ ผมเคยเลือกเป็น ซี เอ็ม วาย เค แล้วรู้สึกว่าสีมันเพี้ยนมาก ผมก็เลยเลือกเป็น อาร์ จี บี ผมเคยเซฟแล้วก็เดี๋ยวเซฟ เซฟไปเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนที่สองที่เราจะเอาออกไปก็คือ ไฟล์ตัด ไฟล์ตัดเนี่ย ทุกอย่างนะครับ ห้ามเป็นห้ามห้ามเอ่อกรุ๊ปไว้นะครับ ให้ ungroup ให้หมดเลยนะครับ ทุกชิ้นทุกอันนะครับ ต้อง ungroup ไว้หมด แล้วก็เส้น เส้นของ Object นะครับ ต้องต่อกันนะครับ ถ้าเป็นเส้นเดี่ยวๆก็ จะใช้งานยากนะครับนี่ฮะทุกเส้นจะจะต้อง ต่อกันสนิทหมดทุกอันนะครับ เราได้ไฟล์ที่ตัดนะครับ แล้วเราก็ export เหมือนกันนะครับ เลือกนามสกุลนะครับเป็น ดี เอฟ เอ็กซ์ นะครับ AutoCAD อ่าผมได้เซฟไปแล้วผมก็เซฟครับ กดโอเคได้เลยครับ อ่าคราวนี้เราก็ได้สองไฟล์แล้วนะครับ ไฟล์ปริ้นกับไฟล์ที่ตัด คราวนี้เดี๋ยวเราจะ ในส่วนของโปรแกรม Illustrator นี่จะเสร็จอยู่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ที่โปรแกรม Silhouette Studio นะครับ Silhouette Studio โอเคนะครับ เนื่องจากโปรแกรมมัน Record ไม่ได้นะครับ ผมเลยต้อง ทำ manual ให้ดูเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ต่อกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้ตั้งค่าหน้ากระดาษ เอ สี่ ก่อนนะครับ เพราะว่าเราได้จะตัดใน เอ สี่ อันดับสองนะครับ เราจะตัดด้วย Mark นะครับ ให้เข้าไปที่หัวข้อนี้นะครับ Register Mark นะครับ ติ๊กคำว่า show show mark นะครับ ถ้าไม่โชว์ก็ จะไม่มี print mark ไม่ออกมานะครับ มีให้เลือกสอง type นะครับ type A กับ type type หนึ่งกับ type สองนะครับ ปกติแล้วก็จะใช้ type ที่ใช้นี้นะครับ เพราะจะอ่านง่ายสุด ก็ default ต่างๆ ค่าอย่างเงี้ยสามารถตั้งยืดหดได้นะครับ ตามที่เราต้องการ แต่ผมเคยลองแล้วนะครับ ขอเตือนนะครับว่า ตั้งสุดๆนี้มันอาจจะมีปัญหาในการตัดได้นะครับ ผมก็เลยเน้น default ดีกว่า เพราะว่า มาตรมาตรฐานเครื่องเขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วครับ อันดับแรกนะครับที่เราต้องนำเข้ามาก็คือ ไฟล์เส้นตัดก่อนนะครับ เลือกออกไฟล์ครับ ให้เลือกไฟล์ที่เราเซฟเป็น AutoCAD เมื่อกี้ครับ D นามสกุล ดี เอฟ ดี เอ็กซ์ เอฟ นะครับ เสร็จแล้วก็นำไฟล์เข้ามานะครับ อ่าเราก็จะได้ไฟล์นี้มา เจ็ดแปด ชิ้น มันจะ กระจายกันนะครับ ให้ทำการกรุ๊ปนะครับ เสร็จแล้วให้เช็คไซส์นะครับ ว่าตรงกับ โปรแกรม Illustrator ที่เราเซฟออกมาหรือเปล่านะครับ ไปที่ เมนูสเกลนะครับ ข้างบนครับ นี่ครับ ที่ผมเอามาจิ้มนะครับ ก็ดูว่า สิบหกจุดเจ็ด นะ เมื่อกี้ผมจำได้ประมาณ สิบหกจุดเจ็ด อันนี้อาจจะเกินมาหนึ่งมิล ผมก็ขอปรับ ต้องติ๊กคำว่าล็อกด้วยนะครับ ถ้าไม่ติ๊กล็อกนะครับ สเกลจะผิด มันจะปรับไปแค่ความกว้าง ความสูงจะไม่ปรับลงตามนะครับ เมื่อเมื่อได้แล้วครับ แล้วก็มาที่หัวข้อนี้นะครับ Align นะครับ มาที่ Center to Page นะครับ เพื่อให้มันอยู่ตรงกลางเพจมากที่สุด เพราะเราได้จัดให้มันอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ อ่า นี่มัน Center อยู่แล้ว โอเค ตอนนี้ก็เรามาดูในเรื่องการ ดูเส้นตัดนะครับ มาที่เมนูนี้นะครับ Cut Style นะครับ ดูเลยนะครับ เส้นสีแดงนี่คือเส้นที่มันจะตัด คือตอนนี้เส้นสีแดงเนี่ยมันตัดทุกเส้นเลย เราทำไงดี ให้เราเลือก Ungroup ก่อนนะครับ แล้วก็ลาก คุมงานทั้งหมดนะครับ ไปที่ Cut Edge อ่า คราวนี้มันก็จะอ่านแต่เส้นรอบนอกนะครับ แต่จะมีบางเส้นที่มันเออ มันยัง ยังอ่านเห็น อยู่ เราทำยังไง วิธีแก้นะครับ เออกดในการซูมเอาซูมอินนะครับ กด alternate กลางไว้นะครับ แล้วก็เลือก หมุนเมาส์ตรงกลางนะครับ กลางเมาส์ครับ หรือเราจะใช้ตรงเครื่องมือตรงนี้ก็ได้นะครับ กด space bar เป็นเป็น hand นะครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วคลิกเมาส์ซ้ายนะครับ จะลากดูงาน ผมก็ทำการคลิกที่ช่องสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ขยับให้มันชิดทับกันนิดนึง มันก็จะ อ่านข้ามไปเลยนะครับ นี่เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ แต่มันจะเสียไปมิลนิดนึงอะครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว ไม่งั้นเราก็จะต้องไปนั่งดราฟใหม่นะครับ ผมจะแก้หมดก่อน ดูนะครับ เส้นที่เราจะตัดเรียบร้อยแล้วทั้งหมด ได้เรียบร้อยนะครับ ครบทุกเส้น คราวนี้เราจะมาเลือกด้านในนะครับ นี่เราก็จะ die cut นะครับ ให้ทำการคลิก cut อย่างเดียวนะครับ มันก็จะเลือกเฉพาะ ตัดข้างใน เส้นสีแดงนี่คือเราตัด เส้นสีเทานี่มันจะไม่ตัดนะครับ แต่ว่ามันจะโชว์ เป็นการเรียบร้อยครับ ทำไฟล์ตัดเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็มาเมนู ในส่วนแรกเราก็ สำหรับเตรียมงานตัดไว้เรียบร้อยให้นำ ในส่วนที่สองส่วนปริ้นนะครับ merge ไฟล์เข้ามาเลยครับ เป็นไฟล์ JPEG ที่ผมเซฟไว้เมื่อกี้นะครับ ติด ตรง Artboard กดโอเคนะครับ ไฟล์เนี่ยเวลานำเข้ามานะครับ มันจะอยู่ตรงกันเลย เพราะว่าผมได้ทำการเซฟ Artboard ไว้เรียบร้อย เซฟพร้อมพื้นสีขาวมานะครับ คือตอนนี้มันอยู่ด้านหน้าไฟล์ตัดนะครับ เราจะโชว์ ทำให้มันไปอยู่ด้านหลังก็คือคลิกขวาที่ ตัว artwork นะครับ แล้วก็ send to back นะครับ ตรงนี้ ปึ๊บ อ่า ก็จะไปอยู่ด้านหลังเลยนะครับ เห็นไหมครับ เส้นตัดเราก็จะสามารถเล็งว่า เออ ถูกต้องไหม มีโดนตัวหนังสือเราไหม หรือว่าอะไรเงี้ย ตรงที่เราต้องการไหม ถ้าตรงแล้วเราก็ทำการสั่งปริ้นได้เลยนะครับ เส้นตัดเนี่ย เส้นที่เป็นเป็นเส้น dicut นะครับ จะเวลาเราปริ้นงานออกไปมันจะไม่โชว์นะครับ ก็มาที่เมนูนี้นะครับ เป็นรูปเครื่องปรินเตอร์นะครับ เราก็เลือกปรินเตอร์ เสร็จแล้วเราก็ตั้งค่าปรินเตอร์ ทุกครั้งนะครับ เวลาสั่งปริ้นนะครับ เลือกไซส์ให้ถูกต้องนะครับ เอ สี่ ไม่งั้นปริ้นมางานจะไม่เท่ากันนะครับ พวกมามา อ่า เสร็จแล้วเราก็สั่งปริ้นเรียบร้อย สั่งปริ้นออกมาตืดๆๆเสร็จแล้ว ผมปริ้นออกมาแล้วนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ให้ดู คราวนี้เราก็มาเมนูตัดเลย เมนูตัดเนี่ยก็ดูกันตั้งค่าเล็ก อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนิดนึงนะครับ จะมีเมนูผมจะบอก speed นี่ก็คือยิ่งช้ายิ่งดีนะครับสำหรับตัดงานละเอียด แต่ถ้าใครรีบเร่งร้อนก็อาจจะมีเบี้ยวนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไม่เป็นไรครับ ในส่วนนี้ครับ thickness นะครับ คือแรงกดนะครับ อย่าลืมนะครับ แรงกดนี่เราจะตัดทุกครั้งเราขอให้ ให้ทำการ test ก่อนนะครับ ใส่ media เข้าไป อ่าแล้วก็กด test cut มันก็จะลองตัดบน media เราว่า media เรา ขาดหรือไม่ขาด คือพยายามเช็คเช็คให้ ให้ใบมีดนะครับ กดลงบนมี media พอดีนะครับ อย่าให้ทะลุถึง แผ่นรองตัดนะครับ ไม่งั้นแผ่นรองตัดจะ เสียง่ายนะครับ มันจะขาดแล้วก็กินใบมีดเราอย่าง ใช้งานได้น้อยนะครับ พยายามเช็คทุกครั้งนะครับ ก่อนจะตัด ตัดงานทุกครั้งอ่ะ ผมแนะนำให้ test cut ทุกครั้งนะครับ เพื่อความชัวร์ อันนี้ก็ หัวเราปรับระดับไว้ที่เท่าไหร่นะครับ ให้ใส่ตามนี้นะครับ เพื่อเครื่องจะได้อ่านค่าที่ถูกต้องครับ พอเราปริ้นงานออกมาเรียบร้อยนะครับ ให้เอา media งานเราเนี่ยครับ ใส่เครื่องตัด เดี๋ยวผมจะไปรีวิวอีกคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ในการตัดใช้งาน โอเค ขอบคุณครับ